ฉันเคยเห็นมาก่อนแล้ว
ดูนี่
เฮ้ยสกูบี้เจออะไรบางอย่าง ไข่มุกเย็บติดกับเศษผ้าม่าน
นี่ไงเงื่อนงำของดัฟนี่เครื่องเพชรของแฟรงเกนถูกเย็บไว้ในผ้าม่าน
แต่ปีศาจเอามันไปแล้วนะ
แต่มันทิ้งเงื่อนงำที่สองไว้ให้เราต่างหูเนี่ยเหมือนกับที่หมอดูยิปซีใส่ฉันว่าเราน่าจะไปเยี่ยมเธออีกครั้งหนึ่งนะ
ข้าแปลกใจที่เห็นพวกเจ้าอีก พวกเจ้าไปเที่ยวปราสาทสนุกไหม
เราจะถามคุณเหมือนกันนะ
ข้าเหรอข้าไม่เคยไปที่ปราสาทนั่น
ดูสิสกูบี้ได้ผ้าม่านมา
เอาคืนมานะไอ้หมาโง่
จับมันสกูบี้
เจ๋งมากสกูบี้
ดูนั่นรถตำรวจ
คนดูแลปราสาทไปแจ้งความว่าเกิดเรื่องขึ้นที่นี่ นี่ใครกันเหรอครับ เอ๊ะนี่มันบิ๊กบ๊อบโอ๊กลี่จอมมายานี่นะเขาเป็นเจ้าแห่งการปลอมตัวและถูกหมายหัวในหลายรัฐเลย
อธิบายได้ตั้งเยอะเลยเขาสิงสู่ในปราสาทเพื่อหลอกให้คนกลัว
เขาตามหาเครื่องเพชรของแฟรงเกนซึ่งถักเข้าไปในผ้าม่านนะคะ
ใช่ และฉันคงหนีไปได้แล้วถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าเด็กจอมจุนกับหมาพวกนี้พวกเธอสมควรได้รับคำขอบคุณ ผมจะพาโอ๊กลี่กับผ้าม่านฝังเพชรไปควบคุมไว้
ฉันไม่เข้าใจเลยว่าออกลี่แสดงกลค้างคาวได้ยังไง
ใช่เราลืมถามเรื่องนั้นไปอะนะ
นั่นไงล่ะค้างคาวผี
เออระวังแซนด์วิชนะ
อ๋อมันเป็นแค่ค้างคาวปลอมบนเส้นลวดน่ะ
โหสกูบี้ฉันน่าจะรู้ว่านายเป็นค้างคาวหมา
สกูบี้ดูบี้ดู
Scooby-Dooby-Doo, where are you? We got some work to do now. Scooby-Dooby-Doo, where are you? We need some help from you now. Come on, Scooby-Doo, I see you pretending you got a sliver. You're not fooling me, 'cause I can see the way you shake and shiver. You know we got a mystery to solve, so Scooby-Doo, be ready for your act. Don't hold back. And Scooby-Doo, if you come through, you're gonna have yourself a Scooby snack. Scooby-Dooby-Doo, here are you. You're ready and you're willing. If we can count on you, Scooby-Doo, I know we'll catch that villain.